โอ้โห อีกแล้วนะเพื่อน ได้มาแค่เก้าร้อยห้าสิบสามนะ ต้องลดไปเหลือ กราบสวีดัสสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผม ผู้พิชิตปีมะเส็งเซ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 ็งนะมากดวอร์มไปก่อนเลย ไม่ได้เรียนแบบคิวเทโอปป้ามานะเพื่อนๆอันนี้เรียนแบบหมอปลามานะ มาครับมาลุยกันต่อหมอปลาอะไรก็ไม่รู้นะพูดไปเรื่อยนะพบกับผมนะในช่องนี้ ผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อนโอ้โหลุ้น scatter เฉยนะแค่วอร์มเฉยๆนะค้อนมาอีกอันนึงเถอะโอ้โหไม่มานะ โหคูณสามไหลไหมนะโอ้โหมาดีจัดๆวันนี้แค่กดวอร์มนะ ไหลขึ้นไปคูณสี่เลยนะเพื่อน มาครับ พบกับผมนะในเกมนี้นะเช่นเคยนะเพื่อนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะ Lucky Piggy นะหมูนำโชคนะเพื่อน เกมน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย pg นะเพื่อน มาแล้วนะ มาเลยมาถึงก็เข้าซื้อฟิวเจอร์กันเลย bet ที่ห้าบาทพอนะวันนี้ ทุนผมน้อยนะทุนผมน้อยผมจะปั้นให้ถึง สิบเค ได้นะเพื่อน มาในทุนแค่ สามพัน เท่านั้นนะ สามเค สาม จะขึ้นไปสิบได้หรือเปล่ามันรอลุ้นกันเลยนะเพื่อน ไม่ต้องกอไปดูท้ายคลิปนะเพื่อนรอดูไปพร้อมๆกันขึ้นมาคูณห้าแล้วนะตอนนี้จังหวะนี้ สวยงามนะวันนี้น้องหมูมาดีนะเพื่อนฟิวเจอร์ครั้งแรกของวันนี้ หมุนไปสองไม้ขึ้นมาสองร้อยหนึ่งนะโอ้โห ไม่ใช่เป็นคนร้อยเอ็ดนะแต่เป็นคนสองร้อยเอ็ดนะเพื่อนจังหวะนี้ มาครับเอแตกมาต่อคูณหกครับ ไม้นี้น่าจะทะลุฟิวเจอร์ได้นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอีกสามครั้งสุดท้ายแต่เงียบว่าครั้งสุดท้ายนะเพื่อน โอ้โหเงียบๆนะขึ้นมาดีตอนแรกๆตอนหลังๆมาเงียบเช่นเคยนะ จบไปแล้วนะไม้แรกครับฟิวเจอร์ ครั้งนี้ครั้งนั้นครั้งไหนไหนก็เป็นเช่นเคยนะมันจะหมุนไปอีกแล้วเพิ่ม bet ไป หกบาทนะเพื่อน สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมน้องหมูนำโชคนะ Lucky Piggy นะเพื่อน กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อน มาครับลุยกันต่ออีกแปดรอบนะครั้งนี้ ขยับ bet ขึ้นไปเป็นหกแล้วนะหก หก บี นะเพื่อน มามาลุ้นกันต่อนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกับผมนะผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อน add ไลน์เข้ามาที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปด นะ มาร่วมพูดคุยมาขอเทคนิคลับในการหมุน เกมสล็อตของค่าย pg ได้เลยนะเพื่อนผมมี bonus time แจกอยู่ในกลุ่มในกลุ่มไลน์นั้นนะใครสนใจก็ add เข้ามาสอบถามได้เลยนะ แอดเข้ามาสาบถอมก็ได้นะ คล้ายๆกันสอบถามสาบถอมเฮ้ยมาแล้วคูณเจ็ดนะตอนนี้ โอ้โหระฆังแตกคูณเจ็ดแล้ว หนึ่งสองหกนะ โอ้โห สวยงามครับก้อนนี้ มาเดี๋ยวอีกครั้งสุดท้ายของไม้นี้นะ ครั้งสุดท้ายของไม้นี้เป็นไง โอ้โห เงียบไปครับเพื่อนๆขึ้นมาที่สามสี่หกนะไม้นี้ ซื้อฟิวเจอร์ไปสี่ห้าศูนย์นะยังเจ็บตัวไปประมาณหนึ่งร้อยนิดๆนะ มาลุยกันต่อครับ เจ็บตัวนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนต้องรอจังหวะที่น้องหมูแตกไหลๆนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะมาอยู่นะวันนี้ มาเพชรแตกไปนะ เพชรแตกไปสามลูกนะ แต่คูณหนึ่งเท่านั้นนะเมื่อกี้กำลังไต่เต้าขึ้นมาที่คูณสามนะตอนนี้ คูณสามแล้วนะตอนนี้เพื่อนๆเหลืออีกสี่รอบนะ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ขึ้นมาคูณห้าแล้วนะ มาเอแตกที่คูณห้าครับสวย ไหลต่อหรือเปล่าไหลต่อหรือเปล่า อ่าครับรอบสุดท้ายครับ โอ้โหระฆังแตกคูณหกครับสวย วันนี้ระฆังมาดีนะเหรียญทองแตกไปคูณเจ็ดครับ โอ้โหเงียบไปครับ โอ้โหก้อนนี้ร้อยห้าสิบครับ ลุ้นเงินรางวัลรวมของไม้นี้กันเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยหกสิบเจ็ดครับ เจ็บตัวไปสามไม้ติดๆเลยนะเพื่อนเจ็บตัวเราต้องใช้เทคนิคนี้นะขยับเบสขึ้นไป ไล่ไปนะเพื่อนไล่มันขึ้นไป ในเมื่อเรายังมีลมหายใจเราต้องไล่มันต่อไปนะน้องหมู แค่น้องหมูมันยังไปสู้อะไรกับเราได้ โหระฆังครับสวย ชุดใหญ่นะระฆังสี่เม็ดสี่ลูกนะเมื่อกี้ ไม่ได้ขโมยจากวัดมาใช่ไหมน้องหมูระฆังมาแจกแบบนี้ ไม้นี้ซื้อฟิวเจอร์ไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะเพื่อน ตอนนี้ได้มาแล้วเจ็ดสิบห้านะโอ้โห ยังห่างไกลอีกเยอะนะเพื่อน ยังห่างไกลจากความเป็นจริงอีกเยอะนะตอนนี้ ขึ้นมาสามร้อยสี่สิบห้า โอ้โหเงียบไปเลยนะขึ้นมาได้แค่คูณสี่นะเพื่อน มาขอกดไล่ก่อนขอวอร์มไปก่อนนะกดวอร์มวอร์มไปก่อนนะ ฟิวเจอร์ไม่ไหลเลยนะวันนี้ อ๋อสวยนะวอร์มแบบนี้ ทำเป็นมาเฉย ไปเลยครับมาแบบนี้แล้วกดเข้าฟิวเจอร์เช่นเคยนะ ไป ขอนครบสี่อันแล้วก็ไปกันเลยเช่นเดิมนะแปดรอบ มาครับแตกสวย สวยนะไม้นี้มาดีนะ หมุนรอบแรกแตกไปสองครั้ง โอ้เหลืออีกห้ารอบนะ เพชรแตกไปคูณสามครับสวยงามครับไม้นี้เพื่อน สวยแต่สวยไม่สุดนะวันนี้น้องหมู ช่วงหลังๆนี้น้องหมูชักจะงอแงกับผมนะเพื่อนไม่แตกเลยนะ ครับไม้สุดท้ายของโอ้โห เจ็บไปอีกแล้วนะไม้นี้เจ็บหนักๆเลยนะ เห็นทีเราต้องขยับเบ็ดอีกครั้งนะเพื่อนๆขยับเบ็ดไปอีกครั้งไป ไม้นี้จะเป็นยังไงนะขบเบ็ดขยับขบเบ็ดหยับวะขยับเบ็ดขึ้นไปที่ยี่สิบบาทนะ จะขบเบ็ดหยับซะแล้วขยับเบ็ดนะเพื่อน เพิ่มเบ็ดนั่นเองโอ้โห มาดีนะเพิ่มเบ็ดขึ้นมาครั้งนี้ ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะครับครั้งนี้โอ้โหขึ้นมาคูณห้านะ ขยับเบ็ดขึ้นมาที่ยี่สิบนะซื้อฟิวเจอร์ไป หนึ่งพันห้าร้อย นะเพื่อนจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครั้งนี้ เชอรี่ครับคูณห้าไป เหลืออีกห้ารอบนะเพื่อนตอนนี้ขึ้นมาคูณหกแล้วนะ เพชรมาอีกสักทีเถอะโอ้โห โอ้โหเงียบเฉยนะเพื่อนมาแค่ตอนแรกๆโอ้เพชรมาที่คูณหกนะ แต่ก็ยังถือว่าตอนนี้ยังเจ็บตัวอยู่นะครั้งสุดท้าย โอ้โห อีกแล้วนะเพื่อน ได้มาแค่เก้าร้อยห้าสิบสามนะ ต้องลดไปเหลือ เบ็ดสิบเท่าเดิมดีกว่านะเพื่อนเราอย่าไปหักโหมนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนดูเองนะ แต่ใครสนใจอยากเล่นก็กดลิงก์ในใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเพื่อน มาครับมาลุยกันต่อ คูณสามนะครับตอนนี้ยี่สิบสี่นะคูณสามมาได้มายี่สิบสี่นะ อ่าเพชรแตกไปสวย อ๋อแบงค์แบงค์เป็นมัดมัดแตกไปเฉยนะแบงค์เป็นมัดมัดไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าปึกเงินแล้วกัน
I'm sorry, I have a detail for you. Everything is on
โหรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนโอ้เพชรมารอบสุดท้ายโอเคสามร้อยนะ โหถ้าไม่ได้เพชรมาไม้นี้นี่ถือว่าแย่เลยนะ โอ้โห คูณเจ็ดครับแตกครับ เชอรี่คูณเจ็ดแตกไปสวยงาม โอ้โห มันดูเงินรางวัลไม้นี้กันนะเพื่อน โอ้โห ไม้นี้ดูเหมือนจะคุ้มนะขึ้นมาดิ แปดร้อยเก้าสิบสี่นะเพื่อน โอเคนะเพื่อน วันนี้ พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะ เป็นแนวทางในการเล่นเกมน้องหมูนะเพื่อนๆ Lucky Piggy นะ หมูนำโชคนะ ไว้เจอกับผมใหม่ใน อี พี หน้านะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ